นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดเป็นพิธีกรทางอากาศ อาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทรเป็นผู้ช่วยพิธีกร ด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมอน ชื่อจริงๆชื่อพิมพมรครับ มอนนี่เป็นเด็กกำพร้ากำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่ ก็อาศัยอยู่กับป้าชื่อป้าใหญ่ ป้าใหญ่นี่เป็นป้าแท้ๆอาศัยอยู่นานหลายปีจนเรียนจบแล้วไปทำงานที่อื่นสักเกือบสิบปีจนกระทั่งแต่งงานแล้ว มอนถึงได้กลับมาอยู่ที่นี่อีกครั้งหนึ่ง การกลับมาตั้งหลักแหล่งเป็นการถาวรที่บ้านเกิดคราวนี้ มอนกับสามีก็ซื้อที่เสร็จแล้วก็ปลูกบ้านหลังเล็กๆเอาไว้หลังหนึ่ง บ้านของเธอก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านป้าใหญ่มากนัก วันหยุดไหนที่ไม่ต้องไปทำงานมอนก็จะปั่นจักรยานไปตลาดด้วยตัวเองแล้วก็มักจะแวะที่บ้านป้าใหญ่ทุกครั้งเลย ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง มอนแวะไปที่บ้านป้าใหญ่ แล้วก็ถามป้าใหญ่บอกว่าป้าใหญ่ ป้าแขกแกเป็นอะไรไม่รู้ตะกี้เจอกันที่หัวตลาด ทักก็ไม่ยอมทักตอบ หรือว่าหูแกไม่ดี หนูไม่ได้เจอแกตั้งนานแล้วอ่ะ อ๋อเขาคงไม่มีกระจิตกระใจจะทักทายใครละมั้ง ป้าเห็นมีแต่คนบ่นอย่างนี้เรื่อยเลย พักหลังเนี่ย แม่แขกนะเขาไม่เอาใครเลย คงจะหลายเรื่อง ลุงสมผัวแกก็พงาบพงาบเจียนอยู่เจียนไปอยู่ เจ้าหนี้ก็หลั่งไหลเข้าบ้านไม่ได้หยุด เอ๊ะ อย่างลุงสมป้าแขกนี่เขามีเจ้าหนี้ด้วยเหรอรวยขนาดนั้นน่ะเฮ้ย ของแบบนี้ใครไม่รู้กับใครหรอก ป้าฟังเขามาว่า เจ้าหนี้หน้าเลือดบางคนนะขึ้นไปทวงหนี้กับลุงสม พอเห็นแกมีแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยที่อยู่ในมือน่ะดึงไปหน้าตาเฉยเลยละ ไอ้เงินใบละร้อยใบละห้าร้อยที่อยู่ในมือลุงสมซึ่งกำลังป่วยหนักเนี่ย มันเป็นเงินที่ชาวบ้านญาติมิตรที่ไปเยี่ยมคนป่วยแล้วก็มอบให้คนป่วย เป็นเงินที่ชาวบ้านมอบให้ด้วยความเต็มใจเพราะเชื่อกันว่าที่ให้ก็เพื่อให้ผู้ป่วยหนักนำเอาไปใช้ในภพหน้า คนที่อาการหนักเพียบจริงๆจึงมักจะได้เงินสดกันไม่ขาดมือ คนที่ป่วยหนักจนไม่รู้เรื่องไม่สามารถจะถือเงินเองไหวแล้ว เขาก็จะเอาใส่มือไว้ให้ พอคนอื่นลับตาไปแล้วส่วนใหญ่ลูกหลานญาติมิตรก็จะเอามาใส่กระเป๋าเสื้อหรือว่าซุกในอกเสื้อของคนป่วยให้ คนป่วยหนักบางคนตอนใกล้ตาย ถึงได้มีเงินอยู่กับตัวมากมาย เมื่อตายไปแล้วหรือว่าตอนใกล้เผาถึงจะเก็บเงินนั้นออกมา โดยไม่ได้เผาไปกับศพนั้นด้วย ในกรณีของลุงสมนี่ก็เช่นเดียวกัน ว่ากันว่าใครไปเยี่ยมแกก็เอาเงินแบงค์ยี่สิบบ้างแบงค์ร้อยบ้างใส่มือให้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบงค์ร้อยเพื่อให้สมฐานะเป็นหน้าเป็นตาทั้งคนป่วยและคนมาเยี่ยม แต่เดิมลุงสมคนเนี้ยแกเป็นเศรษฐีใหญ่คนหนึ่งในหมู่บ้าน ฐานะแกเพิ่งจะมารวยราเอาก็ตอนแกใกล้ตายนี่แหละ คนถึงได้รู้กันว่า คนที่พวกเขานึกว่าล่ำซ้ำนะที่แท้ก็เป็นหนี้เขาอยู่บานเบอะ หนี้ของลุงสมจะมากมายนักหนาเพียงไหนไม่มีใครรู้ลึกรู้จริงแต่มารู้กันก็ตอนที่มีเจ้าหนี้หน้าเลือดบางคนถึงขั้นมาดึงเงินแกออกไปจากมือนี่แหละ มอนก็บอกกับป้าใหญ่บอกว่าหนูก็ว่าจะไปเยี่ยมแกอยู่เหมือนกัน ตอนที่แกยังสบายดีอยู่ก็แทบจะไม่ได้คุยกันเลย ดีแล้วล่ะลูก มีอะไรในใจนะก็ไปขออโหสิกรรมต่อกันเสีย บาปเวรจะได้ไม่ติดตัวแกไปด้วย ตัวเราเองก็จะได้อยู่อย่างสบายใจไม่ต้องมีอะไรค้างค้าง แต่หนูก็คงไม่มีอะไรติดค้างกับแกแล้วนะป้าที่ผ่านๆมาก็ลืมไปหมดแล้ว พ่อกับแม่ก็จากหนูไปตั้งนานแล้วเรื่องเก่าๆหลังๆมันก็เหมือนความฝันที่พอตื่นขึ้นมาเราก็ลืมหมดแล้ว เออถึงอย่างนั้นก็เถอะ บุญกรรมเป็นเรื่องที่เรามองไม่เห็นพิสูจน์ไม่ได้ คนเราถึงจะรักกันชอบกันก็ตามที ถึงเวลาอย่างนี้ก็ต้องไปขออโหสิกรรมกันทั้งนั้นแหละมอนเอ้ย เราหรือเขาต่างก็ไม่เคยรู้ว่าต่างได้เคยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บช้ำน้ำใจบ้างหรือเปล่า เราไม่จำเขาอาจจะจำ อ่าหรือเราไม่จำเขาไม่จำแต่ท่านเบื้องบนนะท่านรู้ท่านเห็นท่านจำทุกเรื่องได้ทุกอย่าง เออได้ป้างั้นคืนนี้หนูจะไปเยี่ยมแก เสร็จแล้วมอนก็ขอตัวกลับบ้าน ตอนที่กลับมาบ้าน มอนก็ระลึกนึกถึงเรื่องราวแต่หนหลัง สมัยที่ตอนที่เธอยังเล็กอยู่ครอบครัวของลุงสมกับครอบครัวของเธอ ไปมาหาสู่กันเสมอ เพราะว่าลุงสมกับพ่อแม้นพ่อของเธอเนี่ยเป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสองคนเคยบวชเรียนมาด้วยกันแล้วก็เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ร่วมเป็นร่วมตายกันมาทั้งชีวิต จนกระทั่งต่างคนต่างมีครอบครัวถึงได้หยุดการเดินทางแล้วก็ลงหลักปักฐานที่หมู่บ้านเชียงใหม่แห่งนี้ แต่ด้วยบุญกรรมชาติภพก่อนที่ทำมาไม่เท่าเทียมกัน ทำให้ต้นทุนชีวิตของพ่อแม้นซึ่งเป็นพ่อของมอน กับลุงสมนั้นกลับแตกต่างกันลิบ ลุงสมเป็นลูกเศรษฐีของหมู่บ้าน ส่วนพ่อของมอนนั้นเป็นแค่ลูกกำพร้า เมื่อลุงสมได้มรดกจากพ่อแม่ที่ตายไปแล้วนั้น พ่อของมอนก็มีปัญญาทำได้แค่เช่าที่นาของลุงสมทำกินเท่านั้นเอง พ่อของมอนก็ทำมาหากินไปแบบชาวนาธรรมดาธรรมดาที่รักชีวิตสงบเรียบง่าย ตรงกันข้ามกับลุงสมที่ทะเยอทะยานในการงานแล้วก็อาชีพมากกว่า ลุงสมค้าขายพืชไร่ และยังเป็นเจ้าของคิวรถสองแถวที่วิ่งไปมาระหว่างตัวเมืองกับอำเภอ แล้วก็ยังเป็นเจ้าของรถสองแถวให้เช่าอีกหลายคันด้วย แม้ว่าจะทำมาหากินต่างกัน แต่ว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนรัก เพื่อนเกลอก็ยังคงเส้นคงวาอยู่เสมอ ในยามที่ ลุงแม้นพ่อของมอนว่างจากงานไร่นา ก็ยังไปรับตระเวนรับซื้อพืชไร่ ไปค้าขายกับลุงสมด้วย หรือไม่ก็เช่ารถสองแถวของลุงสมขับ ชีวิตดำเนินไปอย่างนี้อยู่นานหลายปี จนกระทั่งมอนเรียนจบชั้นประถม ลุงสมก็มาชักชวนพ่อของเธอไปซื้อที่ดินผืนหนึ่ง พ่อของมอนก็ตกลงซื้อด้วยความตื่นเต้นดีใจเพราะว่าในชีวิตนอกจากที่ดินแปลงเล็กๆที่ตั้งบ้านแล้ว พ่อไม่เคยมีที่ดินทำกินมาก่อนเลย มอนซึ่งตอนนั้นยังเด็กอยู่ก็รับรู้มาว่า พ่อได้ที่ดินผืนนั้นมาครอบครองด้วยความกรุณาของลุงสม ที่แกซื้อให้ก่อนแล้วก็ให้พ่อของมอนค่อยๆผ่อนเป็นงวดงวดในภายหลัง แต่แม่ของมอนเล่าให้พวกป้าใหญ่ฟังอย่างคับอกคับใจด้วยว่า ใครๆก็รู้ว่าลุงสมเป็นคนยังไง มีพ่อแกคนเดียวเท่านั้นแหละที่เชื่อตาสมหน้าเลือดนั่น โง่จนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น ที่ดินผืนนั้นน่ะ ลุงสมเขาซื้อมาทอดหนึ่งแล้ว พอเขามาขายพ่อแกเขาก็บวกกำไรไปอีกต่อหนึ่ง คนอย่างเขาไม่มีทางเสียเปรียบใครหรอกต่อให้เพื่อนรักเพื่อนตายกันอย่างพ่อแกก็เถอะ คิดหรือว่าเขาจะให้เราโดยไม่ดีดลูกคิดบวกกำไรอ่ะ ป้าใหญ่ก็บอกว่า อ้าวก็เขาเป็นพ่อค้านี่นะ อะไรที่มันทำกำไรได้เขาก็ต้องคิดคนของเรานั่นเองนั่นแหละที่ปฏิเสธใครเขาไม่เป็น ที่มันแพงเกินเหตุก็รู้ๆอยู่แทนที่จะบอกว่าไม่เอาก็พูดไม่เป็น แต่ก็ช่างมันเถอะแม่ไอ้มอนเอ้ยได้มาแล้วก็ดีซื้อแล้วก็เหมือนได้เปล่าคิดอย่างนี้เสียจะได้สบายใจ ใช่ คิดอย่างนั้นแหละจะได้ไม่เสียใจ คนอย่างตาสมไม่มีใครในหมู่บ้านเราบ้างที่คบค้าสมาคมด้วย เห็นก็จะมีแต่พ่อของอีมอนมันนี่แหละ คนอื่นนะเขาว่าตาสมมันเป็นเสือแต่พ่ออีอีมอนเนี่ยเห็นว่าเขาเป็นพระเจ้า ฮึ คนอย่างตาสมเนี่ยขี้โลภก็เท่านั้นเห็นแก่ตัวกลับกรอกยิ่งกว่าน้ำวิ่งบนใบบอนซะอีกป้าใหญ่ก็บอกว่าพวกแกก็ต้องระวังไว้ ผ่อนที่หมดโฉนดเป็นของเราแล้วเมื่อไหร่อย่าให้มันได้กลับคืนไปเป็นของตาสมหน้าเงินล่ะ อีกกี่คนแล้วที่ต้องกระอักเลือดตายก็เพราะเชื่อคนอย่างนี้ เขาเป็นเพื่อนกันคงจะไม่ทำเหมือนที่ทำกับคนอื่นละมั้ง ไว้ใจได้ที่ไหนล่ะหมามันเคยกินขี้ยังไงมันก็ต้องกิน คนอย่างนี้เห็นเงินก็ลืมหมดแหละ ขนาดพี่น้องเขาคลานตามกันมาแท้ๆยังงาบเอาเสียคนเดียวเลย พ่อแม่ตายพี่น้องคนอื่นไม่มีใครได้มรดกอะไรสักคน ตาสมมันโลภเอาเองคนเดียวหมด มอนจำที่พวกผู้ใหญ่คุยกันได้แต่เพียงเล่าๆแค่เนี้ย ต่อมาพ่อก็ผ่อนที่ดินผืนนั้นได้จนหมด แล้วก็ถือเป็นบุญคุณมากที่ลุงสมออกเงินซื้อที่ให้ พ่อนะสอนให้มอนเคารพนบนอบลุงสมเหมือนลุงแท้ๆเสมอ ซึ่งเธอก็เชื่อพ่อและทำตามอย่างไม่บิดพริ้ว แม้ว่าแม่จะคอยเป่าหูนินทาว่าร้ายลุงสมต่างๆนานาก็ตามที มอนก็ไม่เคยคิดร้ายกับลุงสมเลย จนกระทั่งวันที่ทุกคนได้ประจักษ์ถึงธาตุแท้ของลุงสมมาถึง วันที่ ในแม้นพ่อของเธอล้มป่วยลง พ่อใกล้จะสิ้นใจแล้วถึงได้เล่าความจริงให้คนในครอบครัวได้รับรู้ไว้ แม่ของมอนถึงได้รู้ว่าพ่อของเธอน่ะได้เอาที่ดินผืนนั้นไปจำนองธนาคารเพราะลุงสมขอร้องให้ช่วย ตายแล้วเนี่ยพี่เอาไปจำนองตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยแล้วพี่เอาเงินมาทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ เงินเป็นสองสามแสนทำไมฉันไม่เห็นสักบาทหนึ่ง พี่ไม่ได้ใช้หรอก แต่สมเขาขอยืมไปวางธนาคารแล้วพี่ก็ให้เขาไปเลยเนี่ยนะ โอ้ก็เขามาขอให้ช่วย เขาบอกการค้าเขากำลังย่ำแย่เขาเองก็ช่วยเรามาตั้งเยอะนะ ที่ดินผืนนั้นก็เหมือนกันถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีทางได้มันมาเป็นกรรมสิทธิ์หรอก แล้วทำไมพี่ไม่บอกให้ฉันรู้ตั้งแต่แรกๆอะ มอนจำได้ว่าแม่โวยวายเสียงลั่นบ้านเลยทำให้พ่อของเธอซึ่งมีใบหน้าซูบเซียวอยู่แล้วหมองคล้ำลงไปอีก เขาไม่โกงแล้วหรอกนะ ที่ไม่ได้ทำสัญญาอะไรไว้ก็เพราะเชื่อเขา แล้วพอจำนองได้เขาก็ให้เงินมาตั้งสองพัน ไอ้ที่พี่พาเธอกับลูกไปเที่ยวในเมืองกันคราวนั้นไงอ่ะ มอนจำได้ว่าการไปเที่ยวในเมืองคราวนั้นทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็เธอมีความสุขกันมาก แต่ว่าแม่ลูกไม่เคยรู้กันเลยว่าพ่อไปได้เงินนั้นมาจากไหนเพิ่งมารู้ก็วันนั้นเอง สองพันพี่จะบ้าเหรอ เขาได้ไปสองแสนแต่ให้พี่มาสองพัน โฉนดที่ดินมันของเราแท้ๆหนังสือสัญญาสักตัวอะไรก็ไม่มีเกิดพี่ตายไปแล้วอ่ะเขาทำไม่รู้ไม่ชี้ล่ะไม่เป็นไรหรอกนะเชื่อพี่เถอะเขาไม่โกงเราหรอก พ่อพูดแค่นั้น แต่แม่ไม่ยอมฟังอะไรอีกแล้วผลุนผลันออกจากบ้านไปโวยวายเรื่องนี้ที่บ้านป้าใหญ่ หลังจากนั้นอีกเพียงสองวันพ่อของมอนก็สิ้นใจ จากนั้นไม่นานแม่ก็ป่วยหนักแม่คร่ำครวญก่อนจะสิ้นใจหลังจากที่พ่อตายไม่กี่ปีแม่ป่วยหนัก แม่มันโง่จริงๆวันนั้นแทนที่จะวิ่งโร่ไปบ้านลุงสม กลับไปโวยวายที่บ้านป้าใหญ่ พอป้าเขาปลอบอกปลอบใจให้ใจเย็นๆแม่ก็เชื่อเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านโดยที่ไม่ได้ไปเรียกตาสมมาคุยกันให้รู้เรื่องตอนที่พ่อแกยังมีลมหายใจอยู่ ไม่อย่างนั้นหมอนเอ้ยก่อนแม่ตายแม่ก็พอจะยังมีมรดกให้แกบ้าง มอนน้ำตาตกเมื่อคิดถึงความเดิมความหลังแม้ว่ามอนจะยังเด็กมากในตอนที่พ่อตาย แต่มอนก็ได้รู้ถึงความเจ็บช้ำน้ำใจที่แม่ได้รับจากลุงสม หลังจากที่พ่อตายลงที่นาผืนที่ลุงสมให้พ่อของเธอเอาไปวางจำนองก็หลุดลอยไป เช่นเดียวกับลมหายใจของพ่อหลุดออกจากร่างแล้วก็ไม่มีวันกลับคืนมาอีกเช่นเดียวกัน ตอนที่ที่นาถูกยึดนะแม่ร้องห่มร้องไห้ยิ่งกว่าวันที่พ่อตายซะอีก เมื่อรู้ว่าที่ผืนนั้นกำลังจะถูกยึดไปแล้ว ธนาคารแจ้งว่าตั้งแต่พ่อของเธอเอาที่ดินผืนนี้ไปจำนองไว้ ลุงสมก็ไม่เคยผ่อนเลยแม้สักงวดพ่อใจดีเกินไปไว้ใจในตัวลุงสมเสียจนคิดว่าเขาจะซื่อสัตย์ต่อพ่อเหมือนที่พ่อมีต่อเขา ลุงสมโผล่หน้ามาในตอนนั้นเอง มาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรที่พ่อบอกเธอกับแม่ไว้ก่อนตายเลย เอาอย่างนี้ ฉันจะซื้อที่ผืนนั้นคืนจากธนาคารให้เองก็แล้วกัน ฉันจะให้เธอกับลูกเช่าทำกินต่อไปได้แต่ว่าชื่อในโฉนดก็ต้องเป็นของฉันนะ ใครไม่รู้ก็คิดว่าลุงสมน่ะช่างมีน้ำใจ แต่คนที่รู้ก็พากันสาปแช่ง ตัวเองมีเงินแทนที่จะไปใช้หนี้ของตัวเองเพื่อจะเอาที่นามาคืนให้เจ้าของที่แท้จริง แต่กลับซื้อคืนมาโดยเอาเป็นของตัวเองทั้งๆที่รู้ว่าสองแม่ลูกไม่มีแรงกำลังอะไรจะไปทำกินบนผืนดินแห่งนั้นอีกแล้ว พอแม่ของมอนตายแล้ว ป้าใหญ่ก็เอามอนไปอยู่ด้วย ส่วนที่นาผืนนั้นลุงสมก็ถือเอาเป็นของตัวเองหน้าตาเฉย ว่ากันว่าลุงสมซื้อคืนจากธนาคารในราคาที่ถูกมากแล้วก็แทบจะไม่เสียอะไรเลย ตั้งแต่มอนกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ก็ได้ข่าวว่าแกเจ็บออดออดแอดแอดเป็นโน่นเป็นนี่เรื่อยมา มีเงินเท่าไหร่ก็รักษาไม่หาย แถมลูกหลานน้องแกก็ไม่ได้ดังใจสักคน ไม่มีสักคนเดียวที่จะทำให้พ่อแม่ปลาบปลื้มยินดี บ่อยครั้งที่มอนมักจะได้ยินชาวบ้านสอนลูกหลานของพวกเขา สอนให้ดูมอนแล้วก็เปรียบเทียบกับพวกลูกๆของลุงสมเป็นตัวอย่าง เราต้องเอาอย่างพี่มอนเขานะ เป็นลูกกำพร้าหน้าเสี่ยวพ่อก็ตายแม่ก็ตายสมบัติก็ถูกเขาโกงไปหมด เขายังต่อสู้ดิ้นรนจนกลับมาอยู่ในหมู่บ้านเราได้อย่างสง่าผ่าเผยมีงานมีการทำมีคู่ดีมีหน้ามีตาใครได้ลูกอย่างนี้ก็คงจะปลื้มใจแทบแย่ ถึงพ่อแม่ก็เถอะถึงอยู่คนละโลกก็สบายใจได้เหมือนได้นอนตายตาหลับ แต่เอ็งอย่าไปเอาอย่างไอ้แจ็คอีเจียมลูกตาสมนะโอ้โหพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่แถมเกิดมาบนกองเงินกองทองซะเปล่าสร้างเรื่องสร้างราวไม่เว้นแต่ละวันตอนนี้อีเจียมอยู่ไหนเนี่ยไม่มีใครรู้เลยตายหรืออยู่ก็ไม่เห็นซากส่วนไอ้แจ็คก็ไม่รู้อยู่ไปทำไมเป็นผีหรือเป็นคนก็ไร้ค่าพอกัน คนอย่างนี้เกิดมาทำไมกันมานี่ฮะ ถ้อยคำเหล่านั้นมอนได้ยินจนชินแล้วก็มักจะเตือนตัวเองเสมอว่า เกิดเป็นคนมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะพ่อแม่และป้าใหญ่ดูแลมาดี ถึงจะต่ำต้อยแต่ก็มีมานะ มอนจะไม่มีวันเหลืองหลงไม่มีวันคดโกงทำชั่วเด็ดขาด เพราะไม่อยากให้คนอื่นขุดชื่อพ่อชื่อแม่มาด่าไม่อยากให้เหมือนกับลูกหลานบ้านลุงสมหรือแม้แต่ตัวแกเองที่ยังมีชีวิตอยู่แท้ๆแต่ชาวบ้านกลับขุดโคตรเหง้ามาด่าไม่เว้นวาย มันก็ได้รับกรรมสมกับที่มันทำเอาไว้นั่นแหละ พ่อแม่ปู่ย่าตายายมันก็โคตรโกงสมัยก่อนใครมีที่มีทางที่ไหนมันอยากได้ก็ไปหน้าด้านโกงเข้าดื้อๆมันถือว่ามันรู้กฎหมายที่ดินเปล่าๆที่ชาวบ้านเขาเอาวัวเอาควายไปเลี้ยงกัน ใครอยากปลูกอยากทำอะไรก็ผลัดกันทำกิน มันก็ไปปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้นานไปก็ไปล้อมรั้วถือเป็นที่ของตัวเองซะอีกพอเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเข้ามารังวัดตัดโฉนดมันก็บอกว่าที่ของมันเองขนุนต้นนั้นพ่อมันปลูกมะม่วงต้นนี้แม่มันปลูกเขาก็เชื่อมันหมดไม่รู้ว่ามันโกงที่ดินคนทั้งหมู่บ้านเขาไป อืมก็นั่นแหละ โคตรนั้นตายดีกันเสียที่ไหนอะ ทั้งพ่อทั้งแม่มันนั่นแหละทั้งตัวมันเองก็โกงพี่โกงน้อง จนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังมองหน้ากันไม่สนิท นางแขกสิกรรมนักหนามาได้เป็นสะใภ้บ้านนี้ ได้ผัวไม่ดีได้ลูกก็ระยำแบบนี้ ประหลาดแท้ที่ทั้งลุงสมและป้าแขก คนที่มอนรู้จักดีทั้งคู่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่แท้ๆ กลับได้ยินแต่คำด่าคำติจากชาวบ้านไม่ผิดกับคนที่เขา ตายไปแล้ว และแม้บัดนี้ลุงสมจะนอนหายใจระรินระรินอยู่ก็คงจะมีน้อยคนที่เวทนาแกอย่างจริงใจ วันนั้นมอนก็ไปไปหา หนูมาเยี่ยมค่ะลุงสมมอนไปคุกเข่าลงใกล้ๆร่างของชายแก่ที่ป่วยหนักอยู่ หนังตานี่เต้นไปมาก่อนที่เปลือกตาจะค่อยๆเผยอขึ้น มอนเองค่ะลุงมอนมาเยี่ยมลุงจำหนูได้ไหม มอนถามซ้ำตาแกเลื่อนลอยตาที่เกือบจะเหมือนตาปลาตายไปทุกทีค่อยๆลืมขึ้น มอนมาเยี่ยมลุงนะ มอนขออโหสิกรรมในกรรมทุกอย่างที่เราเคยมีต่อกันที่ผ่านมาก็ให้มันเลิกแล้วต่อกันมอนลืมมันหมดแล้ว วันนี้มอนไม่ถือโทษโกรธลุงสมแล้วล่ะเราทั้งหมดไม่มีอะไรติดค้างต่อกันแล้วนะ แววตาของแกเหมือนจะรับรู้ นิ้วของคนเจ็บก็เหมือนจะพยายามยกขึ้นมาจับมือของมอนไว้ มอนก็เอื้อมมือไปกุมไว้พร้อมกับสอดแบงค์ห้าร้อยที่ม้วนไว้เป็นอย่างดีแล้วใส่ไว้ในอุ้งมือของแก เงินเนี้ยมอนให้ลุงติดตัวเอาไว้ใช้นะคะ มอนบอกแกเบาๆ คนป่วยหนักก็บีบมือมอนรวมทั้งเงินที่ยังคาอยู่ไว้แน่น น้ำตาแกก็ไหลพราก ห้วงลมหายใจเหมือนจะขาด เหมือนจะขาดตอนแล้วก็ขาดลาชั่วชีวิต ยังไม่ทันที่มอนจะชักมือกลับ มือของใครไม่รู้ข้างหนึ่งก็มาดึงใบห้าร้อยจากมือลุงสม ต่อหน้าต่อตามอน ป้าแขกได้แต่มองตามเจ้าหนี้หน้าเลือดคนนั้นแล้วก็หันมาบอกลุงสมซึ่งหายใจลำบากเต็มทนแต่ก็ร้องไห้ พอแล้วแก ร้องมากเดี๋ยวก็เหนื่อยหรอก หนูมอนเขาก็บอกแล้วว่าไม่ได้ถือโทษโกรธแก แค่นี้ก็บุญแค่ไหนแล้วตาสมเอ้ย ทุกวันนี้ฉันลืมตาตื่นขึ้นมาก็เหมือนผจญนรก ทุกนอกทุกในมันรบรากันอยู่ในอกนี่ แกทำก็เหมือนฉันทำ แกก็รู้ที่เหมือนฉันรู้นั่นแหละว่าเวรกรรมมีจริง ที่เราต้องเป็นอยู่อย่างนี้ก็เพราะไปทำเขาไว้ทั้งนั้นเหมือนกับแกบอกฉันไว้เมื่อวานเนี่ย เราตกนรกทั้งที่ยังไม่ตายก็เพราะไปโกงเขา ไปรังคัดรังแกเขา แม้เจ้ากรรมนายเวรของเราไม่ใช่หนูมอนแต่ที่เราทำกับพ่อกับแม่เขามันก็ที่สุดแล้ว แล้วที่แกทำก็ไม่ใช่รายเดียวซะด้วยนะตาสมเอ้ย ป้าแขกเมียคู่ทุกข์คู่ยากของแกพูดอยู่ข้างหูแก ลมหายใจของคนป่วยหนักก็ดูจะอ่อนแรงล้าไปทุกที ดีแค่ไหนที่เราได้รู้ก่อนตายตาสมเอ้ยแกนึกถึงพระให้มากๆทุกลมหายใจเข้าออกนะแกจะได้ไม่ทุกข์มากแกไม่ต้องห่วงฉันไม่ต้องห่วงลูก ไม่ต้องนึกห่วงอะไรทั้งนั้น แกเอาข้างหน้านะเป็นทางไปนะทางกรรมของใครก็ของมัน มอนหันซ้ายหันขวาแต่ก็ไม่เห็นว่ามีคนอื่นจะเข้ามาช่วยบอกทางสู่สุคติแก่คนใกล้ตาย เหมือนที่เธอเห็นตอนที่พ่อกับแม่ใกล้จะไปสักคน คนเหล่านั้นไม่ใช่ญาติพี่น้องของลุงสมแม้แต่สักคนเดียว นอกจากเจ้าหนี้หน้าเลือดแล้วส่วนใหญ่เป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงแล้วก็เป็นญาติของป้าแขกเมียแกซึ่งมาให้กำลังใจคนที่ยังอยู่ มอนกำลังจะถอยออกไปก็พอดีได้ยินเสียงลุงสมพ่นลมดังครอกครอกสองครั้งแล้วแกก็แน่นิ่ง ลมหายใจก็หมดอยู่แค่นั้นหมดเวรหมดกรรมกันเสียทีตาแก่เอ้ย เราทุกข์ยากกันมานานฉันก็ขอให้แกไปทางดีพบทางสว่างก็แล้วกัน ป้าแขกแกพูดแต่เพียงแค่นั้นแล้วก็ร้องไห้สะอื้นหักหักหักญาติพี่น้องก็กรูเข้ามาปลอบแกกันยกใหญ่แกต่างหากละแขกเอ้ยที่หมดเวรหมดกรรมหมดเคราะห์หมดโศกเสียทีเป็นทาสกรรมของตาสมมานานต่อไปนี้แกก็เป็นอิสระแล้วทำใจให้ดีเถอะงานหนักยังรอแกอยู่นะ มอนเห็นป้าแขกซบหน้าลงกระไหล่ของน้องสาวแกอ่า จากนั้นผู้คนก็ชุลมุนวุ่นวายเพื่อจัดเตรียมงานศพ มอนก็อยู่ช่วยเขาเก็บข้าวของจัดบ้านเพื่อเตรียมจัดงานศพจนเรียบร้อยก็กลับมายังบ้านป้าใหญ่ พอมาถึงข่าวแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วว่าตาสมคนขี้โลภน่ะตายไปแล้ว เสร็จจากงานศพได้ไม่เท่าไหร่เจ้าหนี้อื่นๆก็พากันเดินหน้ามาทวงหนี้ ของลุงสมคืนจากป้าแขก ในเวลาเดียวกันธนาคารก็มายึดที่นาเดิมของพ่อแม่มอนคืนไป เพราะนายแจ็คลูกของลุงสมเอาที่นาผืนนี้ไปจำนองธนาคารไว้ พอลุงสมรู้เรื่องก็ทะเลาะกันรุนแรงแกโกรธจนวูบแล้วล้มลงกับพื้นแล้วก็ป่วยกระเสาะกระแสะมานับแต่นั้น ที่ดินผืนนี้เองที่คร่าลมหายใจคนขี้โลภไปจากโลกมนุษย์ครับนั่นก็เป็นเรื่องของเวรกรรมบาปบุญที่เรานำเสนอเป็นเรื่องแรกวันนี้ครับ